อันอังคารสังขารของกูนี้บัดนี้ผ่านสี่ร้อยกว่าปีหามมไม่ถึงกายกูตัวกูจะจากไปวิญญาณไซยังอยู่คู่แผ่นดินก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลาน บัดนี้เหลนหลนอยู่สุกมานานถึงปราดปราญยานยังอยู่คู่พวกมึงกูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระนำคนไทยสู่ชัยชนะม่รู้สิน้นถึงตัวตายไปรักไว้ซึ่งแผ่นดินบาดนี้ทานมิเลือนถึงสิ้นปราน แผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์แม้มันผู้ใดคิดมุ่งร้ายต้องตายสิน้นเหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดินยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนานกรุงสีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือดแผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดโลมไหล แต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทยถึงไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอง